ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟมาแจ้งพี่ตอนน้องครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ เทศบาลตำบลโพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันที่ 2 มิถุนายน 2567 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 ฟ้าหลังฝน บั้งที่ 2 ปู่ศรีเบิกฟ้า บั้งที่ 3 ชานำโชคนะครับ บั้งที่ 4 ปู่ศรีเบิกฟ้า 2 บั้งที่ 5 น้องจูเนียร์ 6 เสี่ยหมูทาโกนะครับผม 7 หนุ่ม กทม. อ่าวเทียนครับ 8 เรื่องหางขาว 9 กะรอกทองบวกฟ้าสะอื้นนะครับ บั้งที่ 10 นครคลังใหญ่ 11 ภัทรวดีนะครับ บั้งที่ 12 สี่กาตอง 13 น้องโชกุน 14 สืบเอาเอง 15 สืบคักๆ 16 สืบแล้วสืบอีก 17 สืบจนวิน 18 สืบจนสุดนะครับผม ตุลาการโดยอ้ายไหมนครคูณนะครับผม บวกกล้องคาสโนวา บวกเรดาร์เปลี่ยนนะครับผม งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ไอ้กล้องกะทำกล้องคาสโนวาเป็นกรรมการอยู่หั้นนำนะครับ มีสามกรรมการเลยทีเดียวนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ส่วนมัดเดาลุงหลอดติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับ เป็นความชอบส่วนตัว บ่ได้เกี่ยวข่ายไฟใดๆทั้งสิ้น เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม มีฟ้าหลังฝน อ่าวเทียน แล้วก็นครคลังใหญ่ครับ สามมัดเดานะครับ ผู้ใดไปขอให้โชคให้หมานนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ